สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามากันที่
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันที่
สองไร่สโลว์ไลฟ์ฟาร์ม
สองไร่ สำหรับสองไร่สโลว์ไลฟ์ฟาร์มนะครับเขาจะจัดพื้นที่นะครับเป็นสามโซนนะครับโซนแรกก็จะเป็นตัวคาเฟ่นะครับแล้วก็โซนที่สองก็จะเป็นที่พักนะครับแล้วก็ส่วนที่สามนี่ก็จะเป็นพวกฟาร์มเลี้ยงไก่แล้วก็ปลูกผักสวนบัวนะครับ
ครับ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่า แต่ก่อนเข้าไปข้างในอย่าลืมฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งของช่อง โตโยต้า ไดมอนด์ ออโต้ ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อติดตามข่าวสารของพวกเราครับผม บาย
ส่วนนี้เลยก็จะเป็นส่วนของตัวคาเฟ่ของที่นี่นะครับก็
อ่า ครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นห้องแอร์นะครับ แล้วก็มีเค้กด้วยมีเครื่องดื่ม
ครับ
นี่อันนี้เป็นตู้เค้กนะครับ มีเค้กส้ม เค้กมะพร้าว ราคาไม่แพง รสชาติดีนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูส่วนข้างนอกกันดีกว่าครับ
ครับ ไป
โซนนี้เขาจะมีแบบจัดทำสวนเอาไว้
อ่า เป็นโซนเป็นโซนในส่วนของฟาร์มนะครับ
ใช่ครับเอาตัวนี้ไปผัดกะเพรา
อ้าว ใครอยากเป็นผัดกะเพรายกมือ
มากันแล้วแก๊งแก๊ง
หรือใครอยากต้มน้ำปลา ไหนตัวไหน นี่อยากเป็นไก่อบโอ่งกันสิเราเนี่ย ร้องโหยหวน
โซนนี้ก็จะเป็นที่พักนะครับแต่ว่าตอนนี้เขายัง
ช่วงโควิดเขายังไม่เปิดให้บริการนะครับ
ช่วงโควิด ใช่ก็จะเป็นที่พักริมน้ำนะบรรยากาศดีคือเหมือนเขาบริหารพื้นที่สองไร่อะเป็นโซนของพื้นที่ขายอาหารเนาะที่พักแล้วก็ทำสวน
ครับ
เหมาะกับพวกชิลๆเนาะ นี่ตรงนี้มี
ใครที่อยากจะหนีความวุ่นวาย
อ่าก๊อฟมา
กับ ในเมืองจะมาอยู่กันที่นี่ก็จะชิลๆนะฮะ เรามาตีกันนะฮะ
ที่นี่นะก๊อฟเขาจะ
ครับ
ตั้งอยู่บนพื้นที่สองไร่
อ๋อ
เขา พี่ว่าเขามีแนวคิดที่แบบ work นะเขาจะใช้แบบพื้นที่ได้แบบเหมาะสมอะ
อืม
โซนแรกก็จะเป็น
คือสองไร่เนี่ยมีครบเลย
ใช่ก็เป็นที่ขายของใช่ป่ะ <coughs> ที่พักแล้วก็มีสวน
คือสองไร่เนี่ยเขาจัดสรรปันส่วนได้แบบพอดี มีทั้งของกินที่พัก
ใช่
มีทั้งฟาร์ม อากาศร่มเย็น
ใช่ครับ
ร่มรื่นทั้งวัน
ก็ผมว่าเหมาะกับการที่แบบ <coughs> คนต้องการความสงบนะมานั่งคุยงานหรือนั่งคุยธุรกิจส่วนตัวอย่างเงี้ย
อ่า อืม
จากที่พี่ถามเจ้าของเมื่อกี้นะเขามีแนวคิดก็คือเกษตรทฤษฎีใหม่พื้นที่สองไร่ของเขาเนี่ยได้ที่มาแล้วเขาก็มีการปรับนะครับโซนข้างหน้าเนี่ยเขาขายของก็คือขายกาแฟกาแฟเครื่องดื่ม
อืม ครับ อืมในในราคาที่ชาวบ้านชาวบ้าน
ส่วน ใช่ครับแล้วก็
ราคาเป็นกันเอง
มีที่พักมีการเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชตรงเนี้ยเป็นแนวคิดที่อืม
ก็คือพืชที่ปลูกเนี่ยเกือบทั้งหมดเนี่ยสามารถนำไปรับประทานได้ แล้วก็ทำอาหารให้เรากิน
ใช่ใช่ก็คือแนวแนวคิดอย่างนี้
ใช่ครับ
ก็คือใช้ทุกอย่างที่อยู่ในฟาร์มเนี่ย
ครับ
เอามาทำอาหาร
ก็คือเนี่ยพื้นที่ภายในฟาร์มนะทางเดินที่แบ่งเอาไว้อย่างชัดเจน
ใช่ ใช่จัดเป็นส่วนๆชัดเจน
ใช่ครับ ก็จะมีป้ายบอกว่าไปทางนี้คืออะไร ไปทางนั้นคืออะไร
ครับแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยากจะมาตรงนี้อยู่ที่อำเภอ
เออ ครับ
ช้างน้อยของบางไทรเนาะก็มาจากเสนาก็ได้ครับหรือว่าใครที่เดินทางมาจากบางไทรก็ก็มาได้เหมือนกัน
ใช่ ครับมาจากทางปทุมก็มีอีกทางหนึ่ง
ใช่ครับ คือมันเงียบสงบเหมาะกับแบบคนที่แบบต้องการความสงบจริงๆมานั่งคุยงานหรือมาแบบมีไอเดียอะไรมานั่งคิดที่เนี่ยนะ
ใช่ ครับ
ก็คือใช้เวลาอยู่ที่นี่ได้ทั้งวันเลยเพราะดูแล้วต้นนงต้นไม้เนี่ยคงจะร่มรื่นทั้งวันแหละ
ใช่ครับ
อากาศดี
ครับ ส่วนเวลาทำการของที่นี่นะครับ ก็เขาจะ เปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นนะครับ ปิดทุกวันพุธ
ครับ
ส่วนคอนแทคของที่นี่เดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้นะครับ
ครับเดี๋ยวขึ้นไปให้
ครับ ใครที่สนใจอยากจะมาก็เดี๋ยวเราจะฝังลิงก์ Google Map เอาไว้ให้ แล้วก็
ครับ
มากันได้เลยนะครับ ตามแมปเลย
อืม